มันซุกช่องเส้น
เอากว่า
ไปดีพี่
ครึ่ง
สองเส้นครึ่งนะทึก
น้อง มาพบมาพอกับสาวผู้ไทยแล้วพี่น้อง
ให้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 พอ
บ่ได้ถ่ายคลิป
ม่องสาม
แล้วแม่
โดนละ
เส้นนะ
และและชื่อ
พอแม่
ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้
เด็กก็กินได้
โอ
ถ่าย
เสานี่กัน้
บ่
บ่มีเวลา
ได้เฮ็
ได้บอ
อันปานใด
ดนี่เพิ่นชื่อ
กว่าขลำขลำ
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน
คือว่า
แกงเห็ด
คืนนี้เจ้า
สอง
สำมะปิ
เช้ากิน
โทรก็เอาสองโทรว่า
จากเห็ดหยังเห็ดยาปนกันเลยพี่น้องหิวข้าวแห้งมื้อนี้นะ
เจ้าเช้ากิน คุณไว้
กินข้าวสวายเป็นสิเป็นข้าวแรงแล้วพี่น้องเลยมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันมามามาหิวข้าวแห้ง
ไปกินนี้ จะเขา คือจะได้จะเอาลงเบอร์เอา ข้ามพวกกันมันมาครับเห็นชามที่มือนี่นะ
ตอนเห็ดเพาะเลย มันยัง
ตักเลยพี่น้องมาพี่น้องกินนำกัน
เอาจะผู้โง่ผู้หลังเทิมมันยังมา
อื้อหื
ก่อน
บ่เห็นเลย
อ
เป็นเป็นแม่คอยเต่งๆนะ
กินกระวุงนะมาห้ามกะ
มาพี่นะมาพี่
เห็ดเพาะนุ่ม
อืม
กอง
อืม
อืม เห็นแม่คอยเต่งๆ
ยาละ เป็นแบบอะไรนะกินข้าวแห้ง
บ่เห็นไฟติ
อืมมาเห็น มาเห็นหน่อย
อืมแล้ว
มาเห็นหน่อย
แล้วไป
แกงเห็ดเท้า
ยังพอไรอยู่เนาะ
บ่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 อึดมาอึดนั่น
เออ
อึดโยเป็นสิบ
นี่เฮ็ดข้าวนะ
อึดแต่ยังพอได้กินจำนี่เลยจ้ะยังพอได้แก่
ชามไหมลูก
เออ แต่ว่าชามพูดเนาะ
อืม
ชามพูด
อืม
เขาผู้ผู้เด็กชื่อบ่เฮาเลิกแล้วเขามาอุดกันเขามันเย็นกันเต็ก
เออ
อืม
ลายคน ทำมันลายได้ลายประมูได้มันเย็น
อืม
ชุดข้าวห้องเบื่อมากเลย
ลูกลูกชายมาแต่ชาวบ้านแล้วเพิ่นชื่อ
เดี๋ยวจำแจ้วเห็นเนาะ
บ้านนั้นนั้นสิบพัน
อื
ชงท
ม
เดี๋ยว
งทงหาพัน
โต๊ะไม่เท่าก็ได้
โอ้ยอันนั้นจะเลิกเอามัก
มันเต็มจิตอยู่
เฮ็ดจุ่มหรือมักเฮ็ดอันดอกบาน
อืม
ผู้น้องเพิ่นที่แม่นผู้จักเห็นมันลาย
ป้าทำทำใช่ไหม
ตักเธอย่างกินนะ
ได้ดอกมันบานเนาะ
เอาละมืออื่นก็เข้าหนึ่ง
แล้วเอาเจ็ดทงหนึ่งโอ้ยมันมาลูกๆเผาแล้วว่ะ
มาคนนึงมา
อ่าแตะเสร็จ
อืม
มันมาแล้วชุมบานมันมันเปื่อยมันล้างก็บ่จะเป็นดอก
อืม
อ๋อหมอหายสิโยทำ กันกับแกงเฮ็ดไข่นี่แหละ
มันกินนะ
ดอกจุ่มมันนี่มันเอา
อืม
อืมบ้านตายเลย
ได้ได้ดอกจุ่มมันสองทง
โอ้ ติดตามแกล้งบ่ยังไง
เฉพาะ เฉพาะกับแต่เราเฉพาะเท้า
เออเว้ย มื้อนี้ถ้าผมพาไปหาเฮ็ดนี่สิไปเอาคันเบ็ด
ทำเบ็ดเนาะ
เอาคันมันมาซื่อๆ
ดึกขึ้นน่ะ
อืม
อือฮอต โยปะ
บ่ได้มีเลยอันดอกอ่อนมันเราคุณเฮ็ดอัน
อืม
ข่านี่ก็ดี
แม่นเลย
อืม
เฮ็ดเพาะก็เล็มเบิ่งเจอแต่ดอกแดง
จางฮะ น้ำพอดี ดอกเฮ็ดประจาง
อืม
เอามันก็เป็นแบบนี้แหละแกงเห็ด
อืม
แกงเห็ดมันแข็งเนาะ
แล้วมัน
ไอ้หอยบ่เฮ็ดเพชร
อืม แล้วมันแล้วมันพอดีดอกมันมันน้ำเค็ม
อืม
น้ำจะเค็ม
เลย อืม
สดเอา
เห็นบ่ชุดก้อนนะก็เนาะ
อืม
เอามาพอดี สดน้ำสดตอนเขา
อื้อหือ
คือกันกับ
มักเข้มก็เอาเกลือมาช่วย
คือกันกับแกงเห็ดพ่อกันเฮ็ด
อืม
ตักมามาชิมเบื้องต้นโน่น้อยมันเจอโอ้ยจาง
อืมเสื้อ
ชิมน้ำมันพอดีเลยเนาะกับว่าเรากินกับทางน้ำกับต้นเฮาพร้อมกันได้มันชื่อแกงเห็ดได้แกงเห็ดละโงกเห็ดยังคือกัน
เสื้อเกลือปุ๊บ อืม
ชุดน้ำแด้จิบต้อนได้แหละ ได้เห็ดพ่อคือกันเฮา
นี่ เอา
กันเฮากินแล้วโบ้งตักน้ำ ชุดของ
ที่เอาไปด้วย
อืม
ดอกหนึ่งสาม
ที่ว่ะ
ฮะ
เอามียังว่าเมยว่ะ นั่งจะเมย
เอาแล้ว
อะไรบ่ลำแน่ว่ะ
บลำแล้ว กินแล้วนะแม่เฒ่า บ่เคยไปย่านะ ลักกินแล้ว
เราออมโคก
อืม
บัดนั้นแพทหมู่เพิ่นยังพาดื้อไปอีก ไปมันก็
อืม
มาไว้ป่ะ
เอาเท้าเสิร์ฟหมูปลานะ
บ่จำ
เด้อ
นายมาเชิญเดินกูก้อนนี้บ้านนี้เย็ดแบ่มึงว่ะ
เออมาเนาะขนาดก็จะได้ยังไม่ได้ถาม
แจ๊กแหวหัดเด็ดเชิญ ด่างหนึ่งด่างนั้นฉันนั้นชื่อบุไรนามไปเช็คป้าบไปเช็คป้าบอุ้ย
เขา
บ่
ยา
น้ำเพิ่น
น้ำน้ำลงจนหน้าเขาจะถามว่า
น้ำน่ะฮอดพี่เลยเดี๋ยวนี้น่ะ
ทางโลด เฮ้ย
เด้เรื่องมากเลย
มากเลยฮะ
ลึกพอแห้งแล้วพอกับน้ำฝนมาตกก็
เอ๋ย
คือว่าเมื่อคืนเนี่ยพ่อไปโอ้ขังห่างเนาะ
ไม่น้ำ
<laughs> พ้นมาแต่พุ่นอันนำมาแต่พุ่น
เฮ็ดเฉย
อื
เขาไปเขาอีน้อย
แล้ว
ม
ไปเห็น จนนั้น
มันนับลุงครับบ่ไปเชื่อมอกมาเอ้าน้ำใช้มี
อืม
อืม
แล้ว
คนตกทางเนอพูดเลยเนาะอืมได้มานั่นเนาะ
อืมเออ
แล้ว
น้ำห้วยกระยาน้ำห้วยกุมพัน
ฝนตกบักแห้งมันบ่มีน้ำบ่มีน้ำ
อืม
บางองค์แดงเขามาแลมไปจนยากหวานนี่
ดิ่ง
กันบุไปเพราะไม่บุญมีเชื่อบ่ฮอดเฮาว่ะ
อืม
แต่บุญมีบ้านผู้สูงนะ
อืม
เราเอารถที่มาเอามาแต่บ้านผู้สูงนะ เดี๋ยวเอารถจักรผ่านบน ยันขาหนำเอารถที่บนแบ่ก็แบ่เราอ่ะ
อืม
ไปฮอดบันน้ำเกิดบ่หรือฮอดใช้ได้แบบเอารถมาแล่นไปผ่าน
อ๋อ
กัน มีแต่น้ำว่ะ
นี่แหละมันเมื่อยยามเดียวกันจิไปห้ามไปเห็นกะ
เอายันว่าพอแล้ว เอายัดฮะ
ไปห้ามไปเห็นไปโจ้ไปซ่อนกันเมื่อยได้ไปทางนั้นนะ
อืม น้องว่าน่ะ
คาวตะกี้กับบันนี่ชิวกับปลาเลิศอยู่เฮานะยังนำไปนะ
อืมเนาะ
นำมานะโอ้ยลำบากไปยัง
เอาอ่ะปะ นำลายมันจีฮอดเฮาบ่ว่ะ จอมมึงมืออื่นนี่ว่ะมันมาพันฮอดไอ้นี่เอ้ยว่ะ
อืม
โยมมันจะไปใช้ที่บ่ฮอดมันอยู่เตอ สิไล่อยู่เนอบ่มี
บ่แล้วยันมันมาห้ามมาหายเลยยันมันเฮมัน
ปาก
ยันมันบ่ไล่ไปได้เลย
ยังมันมาบ่ฮอดบ่
น้องไล่มาโห
มันก็มามันโคโนอยู่
คือกับเมฆเมฆฝนนั่นแหละเนาะ
เออ
เบิ่งเบิ่งทางไกลคือ
กันนะ
ไปข้าวแบบนี้ไหม
แล้วอ่ะมันมาฮอดสลายไปหมดแล้วโอ้ยว่ะ
อืม อันนี้คันมันลายนะฮอดว่าคันมันลายดีว่า
เจอเจอ
บัดมาโลลายดีและเติมนะได้ทางเข้าบ่แล้ว
มา
เออก็
ลงมาฮอด
หาเจอ
มันบ่รอดแล้ว
ลงมาฮอดเฮาพี่กะลาย
ไปพุ่งไปพี่เปิดทางไปปักยานไปนี่
กินได้ได้ทีเอ้ย พอจะจักแล้ว
อืม
เอาอิ่มอ่ะ
บ่ อืม
มีกินข้าวไหมอ่ะ
มับความรักอะ
แล้วไผ่บ่ยากแล้วคอยจักแล้ว
แต่
ไปกล้าบ่
อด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 อยู่ถ้ากินแซ่บๆ
อืม แต่เช้านี่ไม่ได้กินนะ
มื้อกินแต่เช้านี่
อดข้าวเช้า
อ่า
ไว้ท้ากินแกงเห็ด
ถ้ากินแกงเฮ็ดนี่แหละ
อืม
แกงเฮ็ดย่างปลายแรมบักเหงา แกงเฮ็ด
ก็แกงเห็ดอ่ะ
อืม นี่แต่ว่าแกงเฮ็ด
บอกคือว่าเจ้าขี่รถไปว่าเงินนี่นะบอก
อืม
ไปหยัง
ไปก็ไป
จักคือว่าขี่ขี่รถนอดไปไปบอก
แต่เบิ่งโง่มันก็มาอย่างวะ
อืม
เออ
เออได้บ่
กินไม่ให้พอนี่แม่ บอยมัน แก่โพดนะ
ได้แล้วก็ดีแหละได้
เละบ่
แก่โพดเลย
ต่ำตัวต่ำบอก เพิ่นเพิ่นน่ะ
อืม
เขานั้นละ
เออ
คือจะตื้มได้แล้ว
โยเจอ
โง่จะงามอยู่บ่เฮ้ย
บ่ได้แล้วได้ได้มักเถอะ
เห็ดเพาะนางดอกหนึ่งดอกใหญ่นะ
เออ หาทอมันหมานบ่
อืม
มันแก้แล้วบัดนี้
นี่ บ้าบ่มักกับกันเฮามาทอมมันยังนั้นได้
บ่งูเป็นกระแหลงอยู่
โง่มันบ่แม่นโง่ประเภท
เออ
ใหญ่บ่แม่นชาตินั้นน้อยแข้งกระดูกแข้งกันแลบ
กลาง เออ
มันคืองูไม่ชื่อของหญ้านี่แหละที่กูข่อยนี่แหละ
เออ
อืมเดี๋ยวโง่
เมื่อเด้อ
กลางโง่ โง่กลาง
ๆอืม
อันนี้เฮ็ดไปเลยใช่ไหม บ่ได้ขึ้นเฮ็ดข้าวแป้ง
อืม อันนี้ก็แป้ง
ไปกินไหวก็ ชมเจอกินก็กินบ่ได้มันฮ้อน
ธรรมดาโง่เถอะ
อืม
ก็จะหาจะได้เหรอเนาะ มันได้ง่ายนะ
จองตู้ <coughs> บุญน้ำมีกะเอามาก็ได้ช่องเลย
เสี่ยงเบิ้ง
เสี่ยงมึง
เป็นตกยังไก่
ตักอีหอบซองพี่น้องอย่าหมดละ หมดหอมหนึ่งแล้วเอาหอบซอง
มาก่อนแล้วไปคน
คนก็ย่าไปละ
ข้าวไผ่
ไปคนเด้ไปหมดเลย
<laughs> คนไปหมดแหละ เลยสาวผู้ชายจะกินไปกินต่ออีกพี่น้องเอ้ย
นั่นก็เทวดา
อืม
นางแต่ลูกเคยเทวดากับผัวเทวดา
อืม
เมตตา
อืม
คนตรงนั้นมาไต่ไล่ลงโหมัน
แม่น้ำบุงในเจ้าคิดจะดุงความเว้าจะก้าวลั่ง
<laughs>
แน่เนาะ
ไปเป่าเท้า
เออเอาแล้วไปตอนนั้นเลย
ของเขาเว้าก็ดิ
มาฮะ
คิดจะดุงบ่แม่นเฮ้ยเจ้าคิดจะ
อ้าว
เอาเนี่ยเพาะคนนี้
ดุงและคิดจะดุงคิดจะดุง
บ่แม่นตึกจะดุงบ่
โซ่ตากมาก่อนนะ
บ่แหล เฮ้ยเจ้าคิดจะดุง
ไปตักมาบอก
เออจะดุ
แล้วเราเขากิน
จะดุงเออ
งแบบว่าคือเทศนะดิ
ย่าง
เออ
เออ
มามา
ความเว้าจะก้าว
อืม
มาให้ก่อนไหม
ลั่ง ครับ
อยู่ป้า
เออเอ
รอนะไปแล้ว
อคอยได้ คอยได้ยินแล้วก็คอยว่าอ้าวแม่ยัง
อยู่ป้าแล้ว
ไปใส่แล้วแวบหนึ่ง
เออสลีล่
แบบไหนอยู่ป้า
นี่
ำว่าย้อนดูเดียวเล่า
เออไปใส่วะ
เออสลีไปล่ำมันเก็บเขานาย
เพื่อนคนนี้บ่ได้บ่
ไอ้ขมะอ่ะ
อืม
ไม่ยังว่าอัน เลวนานั่น ไม่ยังว่า คนขี้ตาซ้ำมันพี่ช่างว่าซ้ำหน่วยโท
โธ่
บอก
อืม
พี่เลอและเอินเออลี่แล้วล่ำน่ะ
หิวข้าวแห้งมั้งเลย
มันจะพี่ช่างนี้
อิ่มจงถ้าได้กินหอบซองอีหละหอได้กินแบบกินนักน้อยนะแล้วเป็นแน่นๆยันได้กินอีละ
พี่ช่างน้องกันเราชิอุ่นท้องพอได้แจ้วแหละพี่ช่างแหละ
ตื่นนอนก็ทำอีกแล้วนี่
ล่ำไปมันก็ง่ายเนาะ
อืม
อืม
มันกินแบบกินไหวพ้นนะ
อืม
อืมพญาน่ะ
แต่หิวข้าวเงื้อเขาเงื้อเขา
ยี่เฮ็ดชมป่ายังห่ออยู่แม่
อืม
ก็ยังเมื่อย ล้างช่างแล้วแล้วทอผักแล้วก็เพชร
สมป่า ป่าคือเด้อ
ปลาขาว
ความเอาไทย
เด็กมองครับ
อืมสภาพพอที่โทรหาเขาแล้วนะ
เนาะเนี่ย
อืม
มัดคักกระเห็ดเปาะอันนี้ ตัดดักไว้เอานะ
อึกอย่าเป็นลมอย่าเป็นสลวิ
อีกช่องดอกนึงนะ
อืม
หาเหินไผ่นะ
อืม
ตัวเองว่าเมื่อเลยมากับนั้นอยู่ได้เมื่อวอยอยู่ เอออ่า
จบคลิปจะมีแล้วพี่น้อง กินต่ออีก อาจารย์กับมัน มันจะใช้เวลาเดินกันนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ ทำกินยาแล้วอิ่มแล้ว
<laughs> เช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องผู้เลือมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจสาวผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้
เกิดยังมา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 ยังบ่ทันน้องสาว
อ ไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย
กันนะเขา